ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่จังหวัดอะไรนะป้า
อ่างทองอำเภอป่าโมก
จังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกนะครับเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับเป็นพ่วงข้าง VIP ขายของด้วยนะครับอันนี้ช่างประกอบให้เป็น VIP ดูนะครับแต่ถาดขายของจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ถาดขายของตรงนี้จะวางตรงกลางพ่วงเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถอดเบาะพิงข้างพิงหลังออกแล้วก็เอา ถาดวางตรงกลางนี่เลยนะครับก็จะเป็นพ่วงขายของเลยนะครับราคาตัวนี้นะครับราคาตัวนี้ 17,500 นะครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ 16,500 นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้นะครับอันนี้ หลังคาก็จะเป็นตัว VIP นะครับเป็นตัว VIP เลยมีเบาะพิงข้าง มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับก็มีตะกร้าเก็บของกระเป๋าเก็บของด้านหลังนะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็พาน้องหมาน้องแมวเที่ยวได้นะครับก็จะมี เอกลักษณ์ของช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับด้านหลังพร้อมที่จะโบกโบยบินไปนะครับก็จะมีไฟหน้าไฟหลังให้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ
ขับได้อยู่แล้ว
ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับก็พ่วงข้างช่างตั้มเบอร์โทรก็มีให้เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วย Facebook YouTube TikTok นะครับพิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก็จะเจอเลยนะครับก็สวัสดีครับ